โอ้ยนั่งทำงานนานๆเนี่ยมันสร้างปวดคอปวดไหล่ปวดเอวจริงๆเลยนะคะ นึกถึงสมัยตอนเป็นสาวออฟฟิศค่ะ อาการออฟฟิศซินโดรมก็กลับมาเยือนอีกแล้ว แต่วันนี้นะคะปุ๋ยจะบอกว่าสาวๆคนไหนที่นั่งทำงานเป็นเวลานานๆ ไม่ต้องทนกับอาการปวดเอวอีกแล้ว เพราะปุ๋ยมีตัวช่วยมาแนะนำค่ะ
Just watch me breaking your sweat.
ก่อนหน้านี้นะคะต้องบอกเลยว่าปุ๋ยเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เป็นสาวออฟฟิศนะคะ นั่งทำงานตั้งแต่เช้านะคะ เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นเลยการนั่งทำงานเป็นเวลานานๆเนี่ยมันก็มักจะสร้างความทรมานให้กับเรา เพราะเรามักจะเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมมีอาการปวดเกร็งนะคะ ตั้งแต่คอนะคะบ่าไหลลงไปจนถึงบริเวณช่วงหลัง ก็ทำให้ปุ๋ยเองอะค่ะจะต้องไปนวดเกือบๆทุกเดือนเลยนะคะ เพราะว่ามันมีอาการปวดแล้วก็ทรมานมากๆค่ะ สาเหตุของการปวดก็เป็นเพราะว่าเรามักจะนั่งในท่าเดิมๆเป็นเวลานานๆโดยไม่ค่อยลุกออกจากที่ โดยส่วนมากสาวออฟฟิศก็มักจะหาอะไรนะคะมานั่งมาตั้งที่โต๊ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อให้เรานะคะไม่ต้องลุกออกจากที่นั่นเอง พฤติกรรมของการนั่งหรือว่ายืนที่ผิดท่าเป็นเวลานานๆนะคะ มักจะทำให้เรามีอาการปวดเมื่อย และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ มักจะทำให้บุคลิกภาพของเราค่อยๆเสียนะคะ เพราะว่าเรามักจะมีอาการหลังค่อมหลังงอโดยไม่รู้ตัวนะคะ วันนี้ค่ะปุ๋ยไม่ใช่สาวออฟฟิศแต่ก็ต้องทำงาน work from home ที่บ้านนะคะ นั่งอยู่หน้าจอคอมเป็นเวลานานๆค่ะ ก็มีอาการปวดเมื่อยอีกเช่นเดียวกัน จะบอกว่าอาการเหล่านั้นมันเริ่มลดลงเพราะปุ๋ยมีตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือนี่เลย Waist Trainer RiRi Curves นั่นเองนะคะ ที่จะมาช่วยในเรื่องของการ support หลังค่ะ ช่วยพยุงลำตัวของเรานะคะ ให้เรานั่งตรงนะคะ ปรับบุคลิกภาพและยังช่วยบรรเทาอาการปวดหลังด้วยค่ะ เนื่องจากว่านะคะในตัวของ RiRi Curves ค่ะเขาจะมีในส่วนของ สปริง การม้วนนะคะ หรือว่า flexible steel bone นะคะ ถึง เก้า จุดเลยค่ะ ซึ่งตัวสปริงตรงนี้นะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของการกันม้วนกันพับแล้วนะคะ ยังช่วยในเรื่องของการ support พยุงลำตัวของเราให้ตั้งตรงนะคะ เราจะสามารถนั่งทำงาน และมีบุคลิกภาพที่ดีในเวลาเดียวกันค่ะ ผลพลอยได้จากนั้นนะคะ ก็คือช่วยบรรเทาอาการปวดหลัง เพราะว่าเรานะคะได้จัดท่าทางการนั่งของเราให้ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะ ว่าเวลาที่เราใส่ waist trainer ขณะทำงานนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ นี่นะคะหลังจากที่ปุ๋ยได้ใส่ waist trainer เอาไว้แล้วนะคะ ความรู้สึกแรกเลยนะคะ รู้สึกว่ามันเอ่อเหมือนกับเราได้ถูกโอบอุ้มโอบรัดเอาไว้นะคะ แต่ไม่ได้ทำให้เราอึดอัด ขณะเดียวกันเนื้อผ้าของเขานะคะ มีความนุ่มสบายมากๆเลย โครงสร้างนะคะ ดีไซน์ของตัวผ้าที่ด้านหน้ายาวกว่าด้านหลังนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะทำให้ปกคลุมบริเวณไขมันส่วนหน้าท้อง และด้านหลังที่สั้นกว่านะคะ ก็จะไม่ไปติดบริเวณก้นขณะที่เรานั่งนะคะ จะทำให้เราสามารถนั่งได้นานขึ้นนะคะ และตัวสปริงกันม้วนนะคะ นอกจากจะป้องกันการม้วนพับของตัวเนื้อผ้าแล้ว ยังช่วยพยุงแล้วก็ support body หรือว่าร่างกายของเราเนี่ยให้ตั้งตรงได้อย่างแบบถูกท่านะคะ ซึ่งตรงนี้เองนะคะที่จะช่วยลดในเรื่องของการปวดหลัง เนื่องจากว่าร่างกายของเรานะคะ ได้นั่งตรงก็สามารถที่จะนั่งทำงานเป็นเวลานานๆได้เลยค่ะ ประโยชน์ของการใส่ Waist Trainer RiRi Curves นะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของการลดไขมันกระชับหน้าท้องแล้วก็ลดเอวนะคะทำให้ เอว เอส เอวคอด อีกประโยชน์หนึ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆสำหรับสาวออฟฟิศหรือว่าคนที่นั่งทำงานหน้าจอคอมเป็นเวลานานๆ ก็คือช่วยในเรื่องของการ support หลังนะคะ ช่วยในเรื่องของการพยุงหลังปรับหลังตรงนะคะทำให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น จัดกระบวนท่าการนั่งของเราให้ถูกต้อง จะได้บรรเทาอาการปวดหลังช่วงล่างไปได้ด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่สาวๆออฟฟิศหรือว่า working woman นะคะ สาวๆที่ชอบการทำงานเนี่ยจะได้ใส่เพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถนั่งทำงานได้เป็นเวลานานขึ้นนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ และปุ๋ยจะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการใส่ Waist Trainer มาฝากทุกๆสัปดาห์เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปนั่งทำงานต่อนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ